ผมก็เลยมีทุกคนก็จะมามาถามว่ามันคืออะไรอ่ะมันมันคือมีดที่ใช้ได้จริงหรือเปล่าบอกใช่ใช่ครับมันก็เป็นมีดนี่แหละฮะเหมือนมีดที่คุณเห็นตามตลาดทำครัวนั่นแหละผมจะดับฝันเขาให้หมดเลยนะครับคุณคุณคิดว่ามันคืออะไรเหรอมันจะไม่ทื่อเลยใช่ไหมไม่ใช่ทำไมมีดมันสี่ห้าพันเลยล่ะเหมือนงานศิลปะอะพี่ เหมือนงานศิลปะเออเราต้องเทียบให้เขาฟังแบบเนี้ย แบบทำไมมีดเล่มเล็กมันแพงกว่าเล่มใหญ่ พี่ ไอ้โลตัสอีคิบอะคันนิดเดียวเองนะพี่แพงกว่ากระบะผมตั้งเยอะเนี่ย <laughs> ถูกไหมฮะถูกไหมถ้าคุณเข้าใจเรื่องแก่นพวกนี้แล้วคุณจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าถ้าคุณไปเทียบเคียงกับสินค้ารอบข้างผมจะทำให้มันง่ายขึ้นเขาก็จะบอกว่าเขาจะแบบ อ้าวแล้วทำไม เล่มนี้มันมีมีดเอ่อ เอฟ บี ไอ คิว คิว มีดจีนอ่ะ ผม ผมขายที่หน้าร้านก็คือเก้าร้อยเก้าสิบแต่ราคาซื้อในเนี้ยผมขายแปดร้อยห้าสิบนะค่าส่งอีกห้าสิบบาทเป็นเก้าร้อยผมก็วางราคาให้มันต่ำพันอ่ะกับไอ้มีดเนี่ย มีดก็เป็นเหล็กนะ เล็กกว่าด้วย เอ่อแบรนด์ไทยอีกต่างหากทำไมทำไมขายพันสามอ่ะ เขาก็งงผมก็บอกว่าไอ้มีดอย่างเงี้ยผมทำมาล็อตละสิบตัวเองนะฮะแล้วผมจะไม่ทำมันอีกแล้ว แล้วงานเนี้ยมันเป็นงานคนไทยนะพี่งานทำมือนะช่างไทยเนี่ยทำแล้วเขาก็ประกอบสัมมาอาชีพอ่ะเออเราก็หางานให้คนในประเทศทำไงเนี่ย แล้วก็ผมก็ทำราคาให้มันไม่แพงมากนะเพราะว่าอยากให้คนไทยได้ซื้อไปใช้แล้วก็ได้ขายต่างประเทศด้วยนึกซะว่าเป็นโอท็อปของที่ร้านอ่ะ แต่ไอ้มีดจีน เอฟ บี ไอ คิว คิว อ่ะเขาปั๊มมาทีเป็นหมื่นเป็นแสนเล่มนะพี่พี่เอาราคาเท่าไหร่ใช่ป่ะพี่ซื้อไปเมื่อไหร่ก็มีอ่ะเดี๋ยวมันก็มีมาอีกอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยนี่คือความต่างกันไอ้อย่างนั้นอ่ะมันมีกี่ล้านเล่มก็ไม่รู้อ่ะแต่อันนี้มีแค่สิบเล่มผมทำแค่นี้แล้วราคาผมก็วางแบบไม่แพงเลยครับเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามถ้าเกิดไม่รู้ต้องถามพยายามทำตัวให้เป็นน้ำไม่เต็มแก้วแล้วคุณจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับ เหมือนคนสมัยเนี้ยบางทีคุณคุณคุณดูในคอมเมนต์ไหมโอ้ยลุงคนนี้อีกแล้วรู้ไปหมดเลยรู้ไปรู้เรื่อยเลยพูดอะไรพูดจาพูดไปเรื่อยก็มีคนไปไล่ด่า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 นะ <laughs> ผมก็แบบ เรื่องบางเรื่องก็เขาก็ให้ความรู้มึงนี่หว่าใช่ป่ะแต่ถ้ามึงด่าเอามันอย่างเดียวไม่ต้องรับผิดชอบอะไรก็ก็ขอก็ขอให้ให้เป็นแค่นั้นแหละนะครับเพราะคนที่เขาเขามีเวลาเขาไม่มีเวลามานั่งคอมเมนต์อะไรพวกนี้หรอกผมก็นั่งด่า บางรายการนะบางคนก็จัดรายการมันก็ฟังดูดีนะถึงคนมันจะไม่ค่อยเยอะแต่ผมก็ได้ความรู้จากพวกเขาเยอะเลยนะผมก็ต้องขอบคุณแต่คนก็เข้าไปด่าก็มีนะเออก็มีของกูนี่ก็คงมีคนด่าแหละแต่ผมไม่สนใจหรอกเพราะว่า ผมสนใจคนที่เราคุยกับเขารู้เรื่องดีกว่านะก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆด้วยบางทีอ่ะแม่งเจอคอมเมนต์แบบนั้นอ่ะเรารู้สึกว่า คนคนที่เขามาคอมเมนต์เขาคงแบบเขาคงมีปมแล้วมั้งอืมก็น่าจะสงสารเขาแหละ <laughs> ไม่รู้สิตามนั้นอ่ะแล้วแต่ใครแล้วแต่ใครนะเออแต่ถ้าแบบเฮ้ยเป็นคนที่มีความคิดวิเคราะห์อะไรเยอะๆเราจะดูจากคอมเมนต์เขาได้เลยครับ